นี้จะเป็น เฮ้ยเฮียว้าไปแล้ว และรอบนี้จะเป็นทางฝั่งของนารูโตะ และซาสึเกะร่างตาแดงคือเป็นร้อนไหนหรือเปล่า นั่นแหละครับสองตัวนี้เมื่อใส่ออฟแล้วจะเป็นอะไรที่ตึงจะจัดตึงตึงแต่ตึงตึงไม่เพิ่ม damage อะไรเลย กูใส่ออฟให้มึงแล้วนะเนี่ย วางคู่กันดิ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ไอโบ ไอโบมึงมาอยู่นี่ได้ยังไงโบ โบ เฮียหน้าตาเหมือนไอ้กูเลย ฟิวชั่นกันอย่างนี้จริงดิ ฟิวชั่นกันอย่างนี้จริงๆใช่ไหมขายไม่ได้ได้วางได้ตัวเดียวปะ เฮ้ยนารูโตะก็วางได้นะครับ นารูโตะกับซาสึเกะ ก็วางได้อยู่ เฮ้ยฟิวไม่ได้ละฟิวได้ตัวเดียว ฟิวได้ตัวเดียวแต่นารูโตะซาสึเกะวางได้นะครับเฮ้ย ไอโบ มันตีได้ปะ เดี๋ยวเราเนี่ยธาตุมาดิ ธาตุมา เอาละครับ นี่นารูโตะกับซาสึเกะที่ยืนโชว์ห่ำตุงอยู่ตอนนี้ จะตีได้อะเป้าเดินมาแล้วว่าเหมือนคาคาชิแน่เลยว่ะจากจาก skill อะ มาแล้ว ควบตีไม่ได้นะ มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห เงียบกริบเฮีย บาโบมึงจะทำเฮียอะไรเดี๋ยวเอาไปอีกหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนห้าแสน เจ็ดแสนห้าเจ็ดแสนห้า ล้านห้า สามล้านห้าล้านโอ้โหไอ้เฮีย แพงเฮียเลย damage สิบเจ็ดล้านป่ะ เฮ้ย อุ้ย ไอ้เชี่ยขี่ได้ เฮีย โอ้โอ้ โอ้มันมี เออ ไม่รู้ดิเฮีย มีดาบด้วยตีไง ยิง เออ กูจะบอกว่าไง <laughs> เยอะ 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 เท่นะเอาเรื่องอะ โดดฟัน เยอะตีไม่โดนตีไกลแค่ไหน ตีไกลแค่ไหน หุย เยอะ ตี ตีไม่ถึงไอ้ต้องตีใกล้ๆเหรอ เยอะ เออ ไอ้ต้องฟันระยะดาบจริงๆว่ะเฮ้ยหมาโบใส่ชุด หมาโบใส่ชุดอะโจอะพ่อ แอร์ว่าไม่เหลือแอร์ก็ฟันได้เชื่อกู เยอะ หางก็เฟี้ยวๆอยู่นะ มีแค่นี้เหรอ มีอะไรปะ เชื่อ damage อืม damage ก็โอเคนะเดี๋ยวลอง buff เนี่ย เฮ้ยกูจะ buff กูไม่ใช่จะกดฟันไอ้แชท เดี๋ยวก็เบ้าซะเลย โอ้ใจะเย็นดิ ตอนนี้ damage อยู่ที่หกสิบสองล้าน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  เยอะ ปิ้งดูท่าฟันพี่ ดูท่าฟันพี่ ชิง เราไปทำปกทำปกเท่ๆชิงเออเออ เออ มองไงก็ ไม่มีท่าท่าอื่นแล้วอ่ะแบบกด skill ได้อะไรเงี้ยหลายท่าหน่อย เย้ เย้ พอพอพอเฮียเล่นเชี่ยเลย
What? What the fuck?